สวัสดีครับผมมาอยู่กับเอนี้อีกเช่นกันนะครับห่างหายกับผมไปนานมากเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ห่างหายกับเรื่องอนิประวัติแอนิเมชันหรือประวัติอนิเมะไปนานมากเลยนะครับอนิเมะห่างหายจากอนิเมะไดอารี่ไปนานมากเลยนะครับ ผมก็ได้กลับมาทำแล้วนะครับ รอบนี้มาเกี่ยวกับเรื่อง Sonic exe ที่มาของ Sonic exe ที่เขาเล่าขานกันมา แต่มันก็มีไอเรื่องนักสืบด้วยนะครับ มีเรื่องนักสืบด้วย แต่ผมก็จะไม่หยิบมาเล่าก็แล้วกันกลัวมันจะยาวเกินไปครับ โอเค ไป ไปฟังกันเลยครับ คนที่เล่าเรื่องนี้ก็คือมีชื่อว่าทอมครับ คือเขาเล่าว่าเพื่อนของเขาเนี่ย ได้ให้แผ่นซีดีอันนึงมาเพราะเพื่อนเขาบอกว่าให้เอาแผ่นซีดีนี้ไปทำลายโดยเร็ว ไม่งั้นชีวิตนายได้ถูกปิดอยู่ หยุดถูกหยุดอยู่ภายใต้ซีดีนี้แน่นอน แต่ทอมนั้นเป็นเป็นแฟนคลับโซนิกตัวยง นั่นแหละ และทอมก็เอาซีดีนั้นมาเล่น ลองเล่นดู แล้วก็เขาก็ได้เข้ามาพอเข้าเกมมาพอมาเจอกับหน้าจอตัวละครแบบนี้ เขาก็กลัวสิครับ แต่แต่เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เหมือนเขาถูกตัวอะไรกำลังบังคับร่างกายเขาอยู่ ให้เริ่มเกมเทลไป นั่นแหละครับ และพอเข้าไปในเกมพอมาอยู่ในเกม ในเกมแทนที่จะเป็นกรีนฮิลที่ร่าเริง และอบอุ่น แต่ดันกลับมีซากศพของสัตว์ต่างๆ ตายเกลื่อนอยู่บนพื้น และกรีนฮิลนั้นก็ได้กลายเป็นสีแดง ทั้งหมด และเทลก็ได้ไปเจอกับโซนิกที่กำลังยืนกระดกเท้าอยู่ นิ่งๆ หลับตาอยู่ และพอเทลกำลังจะไปหากำลังจะเรียกโซนิก แต่โซนิกนั้นดันลืมตาออกมา และเผยเห็นตาอันน่ากลัวของเขา นั่นคือ Sonic.exe นั่นเอง เป็นดวงตาที่มีสีแดง มีสีดำและเลือดออกไหลออกจากตา เทลคิดว่าถ้าเขาไม่หนีเขาต้องมีชะตากรรมเหมือนเจ้าพวกสัตว์พวกนั้นแน่ๆ เขาก็พยายามจะหนีสุดชีวิต แต่เขาก็ไม่สามารถหนีได้ทำให้เทลนั้นถูกปิดชีวิตลงตรงนี้ โดยการถูก เอ็กซ์ อี กระชากหางขาดตายคาที่ และก็มีข้อความขึ้นว่า นายมันช้าเกินไป คือทอมก็งงครับว่าพูดกับเขาหรือเทล ผมดูช่วงแรกๆนี่กลัวมากเลยโคตรกลัวครับ นายมันช้าเกินไป คือทอมก็งงครับ แล้วก็ไปเริ่มต่อที่ไปเล่นนักเคิลต่อ แต่ก็แต่ก็นักเคิลก็ถูกปิดชีวิตลง และเขาก็ได้คิดว่าจะไปนอนแล้วก็ลืมเรื่องต่างๆพวกนี้ แต่เขาก็ได้ลืมทำลายแผ่นซีดีนั่นสิครับ ทำให้นั้นเขานั้นเห็นฝันเห็นเทลและนักเคิลยืน ยืนอยู่ต่อหน้าเขา และเขาและก็เหมือนสองคนนี้จะสื่อว่า มันเป็นเพราะนายที่ที่ทำให้พวกเราตาย ทำไมนายถึงไม่ช่วยชีวิตพวกเรา เป็นเพราะนายพวกเราถึงตายอะไรแบบนี้ครับ และเขาก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา เขาก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็มาเล่นเกมโซนิกต่อให้จบ เขาอ่ะเขาได้เลือกตัวละครเอ็กแมน เขาคิดว่าเขาจะต้องทำให้เอ็กแมนรอดชีวิตให้ได้ แต่ก็ดันทำไม่ได้ เอ็กแมนได้ถูกปิดชีวิตลงอีก อีกเป็นคนหนึ่ง และมันก็มีข้อความขึ้นว่า I am God นั่นเองครับ แปลมันแปลว่าฉันคือพระเจ้า นั่นเองครับ และ และพอทอมนั้นได้หันหลังไป ก็เห็นว่าตุ๊กตาโซนิกของเขานั้นได้กะได้มีเลือดสีแดง และได้มีเลือดสีแดงแล้วก็จบแค่นี้ ได้มีเลือดสีแดงออกมาแหละเออ ได้มีเลือดสีแดงออกมา แล้วก็ไม่มีใครพบเห็นทอมอีกเลย ก็จบแล้วนะครับกับประวัติของโซนิกนะครับ คลิปนี้จะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าประวัติโซนิกก็ก็มีแค่นี้ครับ เออ มันมีอันมันมี มันมีอีกเรื่องนึงด้วยนะครับ ที่มันเล่าคู่ขนานกับทอมเลยนะครับ เป็นเรื่องนักสืบที่เล่นเกมโซนิกนั่นแหละครับ นะครับ ใครอยากให้ผมมาเล่าก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอขอให้ยอดวิวถึงหนึ่งร้อยหนึ่งพันวิวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ ผมไม่บังคับนะครับ จะกดหรือไม่กดก็ตามใจคุณได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ โอเค ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย I am God.